หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องคำสาปรักภรรยาตัวร้าย โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ สุดท้ายนี้หากเอ็นดูนักเขียนโปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นช่องทางให้นักเขียนมีรายได้ และมีกำลังใจมาทำคลิปดีๆให้ฟังต่อนะคะ
คำสาปรักภรรยาตัวร้าย บทที่สิบ ราดหน้าเส้นใหญ่ กวางรุ่ยนั่งรอที่โต๊ะอาหาร ไม่นานนักอาหารที่หน้าตาประหลาด เป็นเส้นผัดขาวๆแล้วราดด้วยน้ำเหนียวๆ มีเนื้อหมูกับผักนั้น ทำให้คนที่ไม่เคยเห็นอาหารหน้าตาประหลาดเช่นนี้ต้องแปลกใจ
นี่อันใดกัน
เขาถามสาวใช้ที่เป็นคนยกมา ข้าน้อยก็ไม่แน่ใจเจ้าค่ะ แต่ว่าคุณหนูเป็นคนทำ สาวใช้คนนี้ได้แต่มองอยู่ห่างๆ ไม่ได้อยู่ใกล้เหมือนหลิวเอ๋อ ไม่แน่ใจนักว่ามันเรียกว่าอันใดกัน แต่กลิ่นหอมนั้น ชวนให้นางน้ำลายสอ ตลอดทางที่ยกอาหารที่อยู่ในจานอันสวยงามนี้ ทำให้นางท้องร้องอย่างห้ามไม่ได้
อย่างนั้นหรือ
กวางรุ่ยไม่อยากจะรอต่อไปแล้ว กลิ่นหอมนี่มันชวนให้เขาอยากจะลิ้มรสเต็มที มือหนาเอื้อมคว้าตะเกียบด้านข้างขึ้นมา ก่อนจะจิ้มลงไปในจาน เขาทนไม่ได้ต้องสูดกลิ่นหอมๆนี่อีกครั้ง
กลิ่นดีจริงๆ
เมื่อสูดจนพอใจก็จิ้มตะเกียบลงคีบมันขึ้นแล้วส่งเข้าปากไปอย่างช้าๆ ค่อยๆเคี้ยว หลับตานึกถึงรสชาติของมัน ทุกการเคลื่อนไหวของกวางรุ่ย บ่าวไพร่ในจวนต่างลุ้นไปตาเดียวกันว่ารสชาติมันจะเป็นเช่นไร สายตาทุกคู่มองสบไปที่ร่างหนึ่งเดียวในเรือนแห่งนี้ ที่กำลังเคี้ยวอาหารอย่างพิถีพิถัน จนบ่าวไพร่ต่างกลืนน้ำลายพร้อมๆกัน กวางรุ่ยเคี้ยวอาหารในจานไปสีหน้าก็ครุ่นคิดไป นี่มันเหมือนอะไรกัน นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
นายท่านขอรับ เป็นอย่างไรบ้างขอรับ
เจียห่าวที่ทนให้ผู้เป็นนายเงียบต่อไปไม่ไหวจึงต้องเอ่ยขึ้นเพื่อทำลายความเงียบลง
อืม อร่อย
กวางรุ่ยที่เงียบไปเพราะกำลังครุ่นคิดจึงไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา อาหารจานนี้เรียกได้ว่าเป็นจานโอชา รสชาติเลอเลิศยิ่งนัก หากได้ตั้งเป็นเครื่องเสวยในวังถ้าจะเข้าที่ เป็นอย่างไรบ้างท่านพ่อรสชาติดีหรือไม่ เย่จือรีบอาบน้ำแล้วก็รีบวิ่งมาเอาหน้ากับผู้เป็นพ่อ เพราะนางอยากให้เขาช่วยเรื่องเปิดร้าน นี่เรียกว่าอันใด เหตุใดรสชาติดียิ่งนัก ข้าไม่เคยได้สัมผัสรสชาติแบบนี้
นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ริมรสอาหารที่รสชาติดีอย่างหาที่ติไม่ได้ มันช่างลงตัวนัก นี่เรียกว่าเส้นใหญ่ราดหน้า นางบอกกับพ่อบุญธรรมที่ตอนนี้แทบจะไม่วางตะเกียบ ยิ่งเห็นเขากินเอากินเอาแบบนี้ นางจึงคิดอยากทำพวกเส้นนี่ขายด้วย หากเป็นพวกเส้นเล็กทำเป็นเส้นสดนำไปอบให้แห้ง แล้วเวลาจะกินแค่นำมาลวก เหมาะแก่การเดินทางมีน้ำหนักเบา เช่นนั้นการขนส่งก็ง่ายขึ้น ข้าจะคิดชื่อร้านว่าอย่างไรดีนะ
ดี ดีมาก ไปเอามาอีก
ถึงหมดจานแล้วแต่กวางรุ่ยก็ยังอยากกินมันอยู่ เขาจึงสั่งให้คนเอามาเพิ่มอีก เช้านี้เขากินมันไปถึงสามจาน เรียกได้ว่าอิ่มท้องยิ่งนัก
ข้าเชื่อแล้วว่าเจ้าทำได้ เช่นนั้นข้าจะเปิดร้านให้เจ้า แต่ต้องดูที่ตั้งและทำเลของร้านให้ดี ระหว่างนี้เจ้าก็ให้บ่าวไพร่ทำแป้งขาวๆอย่างที่เจ้าว่าไปเถอะ
กวางรุ่ยยอมแพ้ในความเก่งกาจของนางยิ่งนัก ไม่นึกว่าลูกสาวของตนจะเก่งกาจขนาดนี้ สมน้ำหน้าตระกูลหลี่ มีหยดน้ำดีอยู่กับตัว กลับทิ้งขว้าง เมืองหลวง หลังจากมู่โยวหลานพาองค์หญิงไปท่องเที่ยวในวันนั้นแล้ว ทั้งเขาและนางก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเรื่อยมา นับได้ว่าเป็นเรื่องที่เห็นจนชินตา เมื่อเห็นองค์หญิงเทียนหมิงลี่ ก็มักจะพบกับอ๋องมู่ และฮ่องเต้ทรงทราบเรื่องนี้ดี ด้วยความที่โปรดอ๋องมู่อยู่เป็นทุนเดิม จึงไม่ได้ว่าอะไร ความรักของอ๋องมู่และองค์หญิงเริ่มผลิบานอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วระยะเวลาสามเดือน ทำให้อ๋องมู่รู้สึกยินดียิ่งนัก ก็ผนวกกับมีข่าวข้าศึกประชิดชายแดน ดังนั้นหลังจากเข้าเฝ้าฝ่าบาทในวันนี้ เขาจะต้องเตรียมตัวไปป้องกันชายแดนเหอหนานเป็นการด่วน
อ๋องมู่ เจ้าไปเตรียมตัวเถอะ เรื่องเสบียง ข้าได้สั่งให้กวางรุ่ยเตรียมไว้จากเจิ้นโจวส่วนหนึ่งแล้ว จากนี้ไปเหอหนานก็เตรียมไปอีกส่วนหนึ่ง จะได้เดินทางกันเร็วขึ้นไม่ล่าช้า
เชิญจริง คิดอ่านมาดีแล้ว แต่การศึกครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะกินเวลาเท่าใด อาจจะสามหรือห้าปี จำต้องเร่งเก็บสะสมเสบียง
กระหม่อมรับด้วยเกล้าพะยะค่ะ อองมู่ที่ผ่านศึกมามากมายไม่เคยหวั่นเกรงศึกใดทว่าตอนนี้ความรักของเขากำลังผลิบานเช่นนั้นเขาควรทำเช่นไร หน้าที่ต่อบ้านเมืองก็สำคัญแต่คนรักก็สำคัญเช่นกัน เขาเลือกที่จะเข้าพบองค์หญิงเพื่อบอกลาเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมา การเป็นแม่ทัพชีวิตส่วนใหญ่ย่อมต้องอยู่ในสนามรบข้อนี้เขาทราบดีหากเขาคิดจะแต่งงานกับองค์หญิงเช่นนั้นองค์หญิงจะไม่ต้องลำบากไปกับเขาด้วยอย่างนั้นหรือ ข้อนี้ที่เขาคิดไม่ตกไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรดีเขาเดินด้วยสีหน้าทะมึงทึงบ่งบอกได้ชัดว่าตนเองนั้นกำลังคิดมากเรื่องขององค์หญิง องค์หญิง ขณะที่อ๋องมู่ยืนเหม่ออยู่ที่ศาลาริมสระบัวที่นัดพบประจำของทั้งคู่ มัวแต่คิดเรื่องของตนเองจนไม่รู้ว่าพระองค์เสด็จมาแล้ว เจ้าเป็นอันใดไป ข้ามาถึงตั้งนานแล้วเจ้าก็ยังยืนเหม่อ มีเรื่องต้องคิดอย่างนั้นหรือ เทียนหมิงลี่ถามคนรักด้วยความห่วงใยนางเองเพิ่งทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่อ๋องมู่จะต้องไปออกรบเช่นกัน ข้าจะต้องไปออกรบ ไม่รู้ว่าวันใดจะได้กลับมา ข้าจึงอยากมาหาเจ้า อ๋องมู่บอกนางด้วยน้ำเสียงเจือด้วยความเศร้าโศกหากการศึกครานี้สำเร็จ เขาจะทูลขอฝ่าบาทเรื่องงานแต่งงานของตนคิดว่าฝ่าบาทน่าจะเห็นใจเขา ข้าคิดถึงท่านยิ่ง ท่านโปรดรักษาตัวเถิด องค์หญิงพูดพร้อมกับหยิบถุงหอมออกมา ข้าตั้งใจทำให้ท่าน ท่านโปรดรับไว้ เทียนหมิงลี่อยากให้เขาเห็นถุงหอมนี่แล้วคิดถึงนางจึงตั้งใจเย็บปักด้วยตัวเองเพื่อนำมาให้เขา ข้าจะเก็บไว้ติดตัวไม่ให้หายไป สิ่งนี้มีค่ายิ่ง เขาหยิบถุงหอมนั้นขึ้นจรดริมฝีปากจูบมันเบาๆยามนี้แม้อยากจะกอดอยากหอมองค์หญิงเพียงใดแต่เขาก็มิอาจจะทำได้ สิ่งนี้จะเป็นเครื่องแทนใจในยามที่ห่างไกลกัน ข้าจะรอท่านเพียงผู้เดียว เทียนหมิงลี่พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ให้มันไหลออกมา เพราะว่าจากลาครั้งนี้ไม่อยากให้โศกเศร้าเพราะนางหวังว่าจะต้องได้พบเขาใหม่อีกครั้ง จวนอ๋องมู่ ค่ำคืนนี้อ๋องมู่อยากจะข่มตาให้หลับลงได้แต่ทว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางไกลจึงสลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งแล้วควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทราอย่างสงบ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงและเป็นคืนที่เฒ่าจันทราต้องออกปลูกด้ายแดงเพื่อให้ลิขิตรักทำงาน จะเรียกว่าลิขิตรักก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวต้องบอกว่าเจ้าหนุ่มนี่โดนต้องคำสาปซะมากกว่า เพราะว่าเขานั้นโดนนางสาปส่งทุกครั้งที่นางนึกถึงทำให้ร้อนๆหนาวๆอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเจ้าหนุ่มนี่ก็รับเคราะห์ไปเถอะ แม่หนูนั่นร้ายกาจนักข้าชักจะทนไม่ไหว เฒ่าจันทราใช้พลังเทพผูกด้ายแดงแล้วกระตุกให้ค่อยๆเริ่มทำงาน เพราะอีกไม่กี่ปีทั้งคู่ก็จะลงเอยแล้ว หลังจากจัดการเสร็จเฒ่าจันทราก็ยืนชื่นชมผลงานเอามือไขว้หลัง สาวหนวดเคราสีขาวที่ยาวลงมา มู่โยวหลานที่กำลังหลับก็เกิดฝันประหลาดขึ้นมา ความรู้สึกของตนถือว่าเป็นฝันร้าย เพราะว่ากำลังโดนถุงแป้งทับลงบนตัว โอ้ย นี่มันอะไรกัน มู่โยวหลานพยายามดิ้นให้หลุดจากกระสอบใส่แป้งนี้ แต่ทว่าก็ไม่สามารถจะขยับได้ เจ้าต้องเป็นของข้า เสียงผู้หญิงแว่วมาแต่ไกล แต่อ๋องมู่ไม่เห็นกายที่เป็นต้นกำเนิดของเสียงนั้น เจ้าเป็นใคร มู่โยหลานถามออกไปในความมืดที่มีเสียงแต่ไม่ปรากฏว่ามีคนอยู่ เสียงที่ดังก้องกังวานเข้าหูมานั้นชวนให้ขนพองสยองเกล้ายิ่งนัก เจ้าเป็นคนหรือว่าปีศาจ เขาถามอีกครั้ง แต่ก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาเช่นเดิม ข้าเป็นเจ้าสาวของเจ้า เอ่อ ฮะ ไม่ ไม่นะ อย่า เสียงมู่โยหลานที่ร้องด้วยความตกใจ เพราะว่าความฝันที่ตนได้ประสบนั้นช่างโหดร้ายนัก กระสอบแป้งมากมายที่ทับถมร่างกายเขา ทั้งยังเสียงที่น่ากลัวและสยดสยองนั่นอีก ทำให้เขาตะโกนออกมาจนทำให้บ่าวด้านนอกต้องรีบเข้ามาปลุกท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง เสียงของบ่าวชายที่รับใช้ใกล้ชิดปลุกท่านอ๋องให้ตื่นขึ้น ไม่รู้ว่าท่านอ๋องเป็นอันใดหรือไม่ อ๋องมู่เมื่อได้ยินเสียงเรียกที่ไม่ใช่เสียงปีศาจในฝันก็สะดุ้งตื่น เขาสะบัดศีรษะไปมาเพื่อไล่อาการมึนงงและตกใจ ท่านอ๋องเป็นอันใดหรือไม่ขอรับ ไม่เป็นไร ข้าคงฝันร้ายไปเท่านั้น อ๋องมู่นึกทบทวนเรื่องในฝัน ช่างแปลกประหลาดนัก นี่เป็นรางดีหรือว่ารางร้ายกันแน่ วันนี้เขาจะออกรบทัพจับศึกด้วย เดี๋ยวต้องให้ท่านกุนซือจวงจือหานหาฤกษ์เคลื่อนทัพใหม่ ทุกครั้งที่ออกรบทัพ เคลื่อนทัพ ล้วนอาศัยฤกษ์ยาม โดยมีท่านกุนซือเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทั้งฤกษ์ยามและดวงดาว ล้วนต้องตัดสินใจโดยท่านกุนซือ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเสริมความฮึกเหิมให้กับกองทัพ